สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องเอาไฟยาเอานี่ขึ้นดีๆลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะไปงานเลี้ยง Konfirmation กันนะคะ
Du har
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปงานเลี้ยง Konfirmation กันนะคะ ก็ Konfirmation นะคะ เด็กอายุ 14 ปีนะคะ เข้าโบสถ์นะคะ แล้วก็จัดงานเลี้ยงตามประเพณีเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ งานเริ่มบ่าย 2นะคะ โอเค
Stop, stop, stop.
Hej far. อุ้ย
Ikke sæt dig min fod.
Hej.
Hvad? Se mig, jeg har meget.
ไปกันเลย ที่เห็นนี่คือทุ่งดอกคาโลล่านะคะ เป็นดอกไม้ที่เอาไปทำน้ำมันนะคะ พี่น้องน้ำมันพืชนะคะสวยมากๆเลยเนี่ย มีอีกไหม
Sådan en godt være farlig.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะนี่นะคะพี่น้องจ๋านี่ก็คือบรรยากาศในงานเลี้ยงนะคะ จัดแบบเป็นกันเองมากๆนะคะ พี่น้องจัดแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ บริการตัวเองค่ะ ซึ่งส่วนมากที่นี่นะคะ ก็จะจัดแบบนี้นะคะ วันนี้เด็กหลายคนที่ครบ 14 ก็จัดงานกันหลายที่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะซึ่งวันนี้เจ้าภาพนะคะก็คือพี่พิมพ์กับครอบครัวนะคะ ก็มนกับพี่พิมพ์ก็รู้จักกันจากที่ทำงานนะคะ พี่น้องก็ขอบคุณที่เชิญพวกเรามาวันนี้นะคะ ก็เข้ามาทักทายเจ้าภาพกันก่อนนะคะ นี่ค่ะน้องโดมินิกนะคะ ลูกสาวพี่พิมพ์นะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ วันนี้น้องสวยมากๆเลยค่ะ กินไข่กันเลยล่ะ
มาถ่าย
ไปไหนลูกไปไหน โอเค No, okay. Ej, skal du stille her? Her, sammen med dig. Ej ja. เอาไฟยาซิตรงนี้นะลูกนะ เอาพี่ย่านั่งตรงนั้นนะ ฮะ Det må godt. อันย่านั่งตรงนี้นะ โอเค ค่ะงานวันนี้ก็คึกคักมากเลยนะคะ พี่น้องเด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามีที่เล่นให้ด้วยนะคะ มีบ้านบอลแล้วก็มีสนามวัวกระทิงให้เล่นด้วยนะคะ ค่ะส่วนมุนก็ขอเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ นานๆทีนะคะ ขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวันนี้นะคะ ค่ะส่วนฝานะคะไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ พี่น้องแกมายืนเฝ้าอาหารค่ะ มีอาหารเมนูไหนมาเสิร์ฟนะคะ แกก็จะมาคอยยืนชิมตรงนี้นะคะ ไม่ไปไหนค่ะ ค่ะอาหารไทยก็มีนะคะ พี่น้องวันนี้มีเมนูแกงพะแนงด้วยนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้อง อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนที่เด็ดของวันนี้นะคะ คือกระทะนี้เลยค่ะ พี่น้องจ๋าหลายคนคงรู้จักนะคะ แต่มนไม่รู้จักนะคะ พี่น้องเพิ่งเคยเห็นนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะทำผัดไทยแต่ไม่ใช่นะคะ นี่ก็คือ Paella ข้าวผัดสเปนนะคะมนอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ พี่น้องข้าวผัดสเปนนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวพวกเรามาดูวิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะก็จะมีพ่อครัว2คนนะคะ พี่น้องช่วยกันผัดช่วยกันเติมเครื่องปรุงนะคะ เขาก็น่าจะมาจากประเทศสเปนเลยนะคะ เพราะว่าพูดภาษาเดนมาร์กไม่ได้นะคะ เขาก็จะเริ่มจากการผัดปลาหมึกเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ พี่น้องผัดแล้วก็ตามด้วยพริกหวานหั่นเต๋าตามด้วยเนื้อไก่ผัดไปจนเนื้อไก่สุกนะคะ ตามด้วยชิ้นปลาหั่นนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็จะแตกต่างจากข้าวผัดไทยเรานะคะ พี่น้องเพราะว่าเขาจะเติมข้าวสารลงไปในขณะที่ผัดอยู่นะคะ จะไม่นำข้าวไปหุงให้สุกก่อนนะคะ เหมือนบ้านเรานะคะ ระหว่างนั้นนะคะพ่อครัวเขาก็จะเติมเครื่องปรุงเครื่องเทศลงไปด้วยนะคะมันก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปบ้างนะคะ พี่น้องแต่ก็วัตถุดิบมีกุ้งมีกั้งนะคะ เติมลงไปนะคะการเติมอาหารทะเลลงไปนี่นะคะทำให้เพิ่มความน่าสนใจเพิ่มสีสันให้ข้าวผัดจานนี้มากๆเลยค่ะพี่น้อง
Look delicious. Exciting.
ค่ะแล้วก็จะตบท้ายด้วยหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะคะพี่น้องกินคู่กับมะนาวนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะข้าวผัดสเปนวันนี้นะคะเป็นเมนูที่ สวยงามมากเลยนะคะพี่น้องดีใจที่ได้เห็นวิธีการทำวันนี้นะคะ มนเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายตอนชิมนะคะพี่น้องชิมแล้วอร่อยติดใจเลยค่ะ
เดี๋ยวไปลูกไปเดี๋ยวไปถ่ายรถคู่กับไปถ่ายรูปคู่กับรถนี่รถลีมูซีนอันย่านานๆได้เห็นที ไหน เอายิ้ม ว้าวลีมูซีน มีคนถ่ายด้วย โอเค ไอ้ยาขึ้นไปเลยลูก
Nej, først Freja, nej.
ใครยังไม่กล้าหรอก ฟ้า ฟ้าขึ้น ฟ้า ฟ้ายังมาขึ้นวัวตรงนี้ ดู
Far? Nej, dig!
นายเดี๋ยวหาย ฟ้าดูหาสกู๊ป
Kom op i tyren!
Kom op i tyrene. Ja.
Jeg bevæger sig.
Ja.
Er der ikke nogen, der har en kniv eller en saks? Eller?
ค่ะสำหรับสองสาววันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะพี่น้องต้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะที่เชิญให้เรามาร่วมเป็นแขกในงานวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราช่องอิสานเดนมาร์กด้วยนะคะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นาทาชา Hej hej นาทาชา นาทาชา Hej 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 นาทาชา Hej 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 hej.